สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
วัน่นี้นะฮะอยู่กับเราสองคนนะครับ ผมเลิฟเดนายพัฒน์พิบูลสงครามครับ
และดิฉันทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่ร้าน
ครับผม
Am in Bar เลียบด่วนรามอินทรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแล้ววันนี้นะฮะเรามีนี่เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นงานยิ่งใหญ่สุดอลังการนะครับกับ
มากๆ
Dafabet Big Match Party นะครับซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่างานนี้เนี่ยนะฮะได้ Dafabet ครับผู้มาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งบอกได้คำอีกหนึ่งคำนะว่าวันนี้
ทำไม
ปกติเนี่ยเราจะมีศึกแบบโอ้โหยักษ์ชนยักษ์ไว้คืนละคู่
ใช่คนละคู่ไงต่อวัน แต่ว่าวันนี้ค่ะเรารวม 2 แมตช์เป็นบิ๊กแมตช์สุดๆเลยนะ มาไว้วันนี้วันเดียว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มมาตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ เป็นแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันนี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับผม ใช่แล้วนะฮะ
มีคนรอดูอยู่เยอะเลย
แล้วก็4 ทุ่มตรงนะฮะเราไปต่อกันที่นี่เลยนะครับอาร์เซนอลนะฮะปะทะกับเชลซีนะครับโอ้โห
โอ้โห วันนี้ใครที่มาร่วมงานของเรานะ
ครับผม
มีสิทธิ์ที่จะร่วมลุ้นรับของรางวัลมากมายภายในงาน วันนี้นะ มีแจกทั้ง iPhone 6 Samsung TV โอ้ยเยอะเลย
เรียกทีวีผิดนะฮะสมาร์ททีวี
อุ้ยมันนอกไปใช่ไหมอะทีวีเดี๋ยวนี้เขาเป็นสมาร์ททีวีแล้ว
เขาต่อเน็ต เราแค่แบบต่างว่าปุ๊บจอเปลี่ยนช่องเลย
เราแจก Samsung Smart TV ด้วยนะคะ กติกาเป็นยังไงบ้างคะพี่เลิฟ
กติกาง่ายๆนะฮะเพียงแค่คุณลงทะเบียนในงานนะฮะหรือว่าถ้าอยากได้ iPhone เนี่ยเขาจะมีตรงบูธข้างหลังที่เราเห็นกันอยู่นะฮะกับ Dafabet นะเดี๋ยวเขาก็จะมีเหมือนแล้วก็มีสาวๆเดินแจกในงานแหละคูปอง
อุ้ยตลอด
เราแค่ทายว่าแบบเฮ้ยคู่นี้จะได้กี่ประตูชนะไหมทายถูกปุ๊บเนี่ย
แจกให้ง่ายๆไปเลยง่ายๆ
ลุ้นรับจับรางวัลโอ้โหนี่ตกใจ
คือมือไม้สั่นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มือไม้สั่นอยากได้ของรางวัลฮะ
<laughs> และสำหรับงานดีๆครั้งนี้นะคะ
ครับ
ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ จาก Dafabet Asia's Number One Online Betting and Gaming Site ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บเดิมพันออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียด้วย
ครับผมยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับได้จัดงานร่วมกับครับผมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับชมรม Everton Thailand ครับชมรม Red Army Fan Club ครับชมรม Gunner Thailand ครับชมรม Chelsea Fan Club Thailand นะฮะแล้วก็ร้านดีๆแบบนี้นะครับกับ Am in Bar ครับ
ใช่ค่ะ และก็ดูแลการจัดงานโดย iMusic Entertainment จำกัดนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้
ฮะ ครับ
ว่าถ้ามาร่วมงานของเราแล้วเนี่ย หน้างานจะมีอะไรให้ได้ร่วมสนุกบ้าง
จะมีอะไรให้ได้ลุ้นจะมีอะไรกินฟรีไหม
รอกินฟรีตลอดนะเธอเนี่ย
มีอะไรฟรีทำ <laughs> หนักรู้อ่ะ
เยอะแยะเยอะแยะตามพวกเราไปดูดีกว่าค่ะ
ตามมาเลยครับ
Come on guys มาเร็วและเมื่อมาถึงงานของเราบูธแรกที่ต้องแวะนี่ก็คือบูธของ
ครับผม
Dafabet นั่นเองค่ะ เป็นจุดที่เราจะต้องลงทะเบียน
นี่
ไหนโชว์ซิลงทะเบียนได้อะไรบ้าง
ลงทะเบียนนะได้ของมากมายได้ชงได้ชิปด้ว้ยนี่
โอ นี่นะคะ ข้างในเนี่ยมีเสื้อพร้อมกับถุงผ้า Dafabet ให้ด้วยรวมไปถึง
ได้ นี่กระบองของผม
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
คือถ้าสมมติว่าคุณเชียร์สักทีมหนึ่งชนะสมมติวันนี้คุณเชียร์เชลซีชนะเฮ้
ถ้าเชลซีแพ้อะ
ถ้าแพ้แล้วนี่คุณฝั่งตรงข้ามจะแบบตีตีตีอย่างนี้เลยตี
ทำไมโลกไม่เข้าข้างชนีอย่างดิฉันเลย <laughs> นี่แหละค่ะมาลงทะเบียนง่ายๆแบบนี้จะได้เป็นของติดไม้ติดมือไปเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อถุงผ้าแล้วก็เป็นไม้ตะบองเพชรอันใหญ่ๆอย่างนี้
นะฮะ
แล้วก็ชิป2อันนี้เนี่ยเดี๋ยวออกไปแลกเครื่องดื่มเดี๋ยวเราจะแวะไปบูธข้างๆกันด้วยว่าเขามีอะไรมาฝาก
ใช่แล้วนี่เลยนะฮะบูธถัดมาของเรานะครับนี่มาดูซิว่าจะมีอะไรกับบูธนี้เลยสิงห์นะฮะ
ใช่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะคะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะได้มาร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์ทีมที่เราชื่นชอบแล้วเรายังมีเครื่องดื่มแบบฟรีๆให้ทานกันด้วย
ครับผม ฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถามนี่เลยดีกว่าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยคนที่มาลงทะเบียนแล้วเขาจะได้รับอะไรไปบ้างคะ
ก็จะมีเอาชิปมาแลกนะคะ ก็จะได้ไปเป็นเบียร์สิงห์กับเบียร์คาสเบิร์กแล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่าด้วย
อ๋อเป็นแพ็คเลยนะฮะ
ได้ไปเลย3ขวด โหนี่อย่างคุณพี่ผู้ชายคนนี้เอาไปแล้วนะคะ
โอ้ ตอนมาอย่างนี้นะเดี๋ยวถ้าพอตอนกลับก็จะโซเซ
ไปไม่ถูกแล้วนะคะถ้ามาหลายๆเพื่อนหลายๆคนนะเราก็จะได้รับไปหลายขวดนะไม่ว่าจะเป็นเบียร์คาร์ลสเบิร์กเบียร์สิงห์แล้วก็น้ำเปล่าของเรา
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเครื่องดื่มแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องของอาหารด้วยวันนี้ก็มีประมาณ2
ใช่แล้ว
ทุ่มตรงแล้วเดี๋ยวเขาจะออกกัน
ข้างในนี่อาหารอย่างแน่นนะฮะแต่ก่อ่นเข้างานผมสังเกตมีอะไรตรงนั้นน่าจะฟรี
ใช เฮ้ยอะไรฟรีๆอีกแล้วดูว่าน่าจะแบบเป็นอะไรเก๋ๆแน่ๆเลยเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่าค่ะและกิจกรรมแรกของเราพี่เลิฟค่ะนี่ค่ะพูดถึงของฟรีที่พี่อยากจะได้
เดี๋ยวเดินไปดีกว่า นี่นะฮะโอ้โห อย่างแรกนะฮะนี่เลยมีบูธ paint นะฮะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องแบบ อยากจับตามอง
นี่มีหลายๆชื่อนะมีอาร์เซนอลนี่ paint ฟรีด้วยนะคะ
มีแมนยูนะฮะ
เก๋ปะล่ะ นี่มีสิงห์บลู
นี่มีตัวอย่างแล้วนะฮะมีตัวอย่างฮะ
พรีเซนอย่าเพิ่งไปไหนนี่พรีเซนเตอร์ของเราอันไหนยืนบนเก้าอี้หน่อยลูกยืนบนเก้าอี้โอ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 ้
นายแบบฮะนายแบบ ยืนบนเก้าอี้นะฮะ หนักมากว่ะ
พี่เลิฟเราทำอะไรกับเด็ก อยากจะให้ซูมมาใกล้ๆไหนหันหน้าโชว์หน่อย
นี่ หันหน้าฮะหันหน้า
หันจะ เห็นไหมมีลายน่ารักน่ารัก
ไอมิวสิกด้วย
กิจกรรมตรงนี้ค่ะเป็นกิจกรรม paint ฟรีเรามีหลายลายให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นลายอาร์เซนอลแมนยูเชลซีเฮ้ยไหนนี่
มี
เอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันมีจุ๊บจุ๊บด้วย
อ่ะโชว์กล้องนิดนึง
ชนนี้ฮะ
นี เดี๋ยวตอนนี้ไปดูกิจกรรมข้างในงานกันดีกว่าว่าจะสนุกสนานขนาดไหนรวมไปถึงเรามีสาวๆสุดเซ็กซี่ภายในงานด้วย
ครับผม อาจารย์
ไปดูกันดีกว่าค่ะ
คือทาง Dafabet ก็เพิ่งต่อสัญญากับเอเวอร์ตันไป3 ปี
นี
นี
ก็เลยจัด่งานนี้มาเพื่อฉลองว่าโอเครีแมตช์เอเวอร์ตันกับแมนยูแมนยูทีมใหญ่
่ ครับผม
ลุ้น top four อยู่ตอนนี้ แล้วก็ยังมีเอเวอร์อาร์เซนอลกับเชลซีอีกด้วย
ครับ
ก็เลยจัดงานเป็นให้ดูสองคู่รวดเลย
สี่สาว Dafadolls และก็อีกสี่สาว sexy girl ซึ่ง
If you want it, take it.
ปรบมือต้อนรับสี่สาว sexy girl ค่ะที่วันนี้เนี่ย อีกครั้งแล้ว
ใช่
นะคะใครอยากจะไปดาวน์โหลดปฏิทินก็ไปดาวน์โหลดได้แล้วนะคะวันนี้
ปรบมือดังๆไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
และสองสาวผู้เล่นเราขอเสียงให้กับน้อง
นะคะก็มานั่งชิวๆกันนะคะ ดื่มเบียร์ แล้วก็เชียร์บอลกันนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานพวกเราด้วยค่ะ
ครับผม
One for all. Everton's the team that plays beautiful football. We've got the best supporters on any football ground. As long as they're behind us, we'll never let them down. The men who roam from Merseyside to sail the seven seas will hear the call of Everton, come riding on the breeze. Everton, Everton, we're forever Everton.
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับเอเวอร์ตันถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0ครับเป็นชัยชนะ
Team that plays beautiful football.
อยู่นะ
ก็วันนี้เอเวอร์ตันชนะก็ยินดีกับผู้ที่รับเสื้อเอเวอร์ตันด้วยนะครับ แล้วก็Dafabet ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเอเวอร์ตันแล้วก็ ยินดีกับผู้ที่รับมันด้วยครับ
นี่แล้ววันนี้ชนะไป 3-0 นะคะขอบคุณพี่ลิลลี่ด้วยเย้
3-0 นะครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณ
We play it, we play it fair and square. Everton,
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนะฮะแฟนเอเวอร์ตันด้วยนะครับ วันนี้คุณเล่นดีจริง ๆ นะครับ ก็ชัยชนะก็เป็นของเอเวอร์ตันไปสำหรับครึ่งแรกนะครับสำหรับแฟนคลับแมนยูไม่เป็นไรฮะยังมีโอกาสแก้ตัวอีก
เอเวอร์ตันด้วย
4-5 เกมที่เหลือนะครับ
พี่ต้อยว่ากี่ประตูดีวันนี้
วันนี้จะถือถ้วยกลับบ้าน
นี่
ของที่สบายใจเลยครับ ที่พี่สบายใจที่เอาเลย
ก็แล้วแต่เลย
เอาแล้วแต่
ก็ยังเชื่อนะครูว่ามูรินโญ่มีวิธีจัดการกับเวนเกอร์
เกรงหน้าโค้ชอยู่นะ
เรื่องบทสั้นมากเลย
และวันนี้นะฮะผลการแข่ ข่งขันทั้ง 2 แมตช์ใหญ่นะฮะก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วสำหรับแมตช์แรกของเราค่ะเอเวอร์ตันเจอกับแมนยูเอเวอร์ตันทำไปได้3-0
และแมตช์ถัดมานะฮะระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีนะครับก็เสมอกันที่0-0นะฮะเรียกได้ว่าความฝันที่จะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าครองอันดับหนึ่งแล้วก็ได้เป็นผู้นำก็คงจะหนีไม่พ้นเชลซี
ใช่แล้ว ใช่แล้วแต่ต้องลุ้นๆกันต่อเพราะว่าเมื่อกี้นี้ฝั่งของอาร์เซนอลเขาก็บอกว่าหวังว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ 0.001%
ก็ต้องติดตามกันให้ดีนะฮะแต่ว่าเอาล่ะวันนี้ข้างในนี่สนุกสนานก็ด้วยคอนเสิร์ตนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอขอบคุณก่อนเลยดีกว่ากับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอขอบคุณสำหรับ Dafabet Asia Number One Online Betting and Gaming Site ค่ะ
ครับผมรวมไปถึงสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
ค่ะ ชมรม Everton Thailand
ชมรม Red Army Fan Club ครับ
ชมรม Gunner Thailand ค่ะ
ครับผมรวมไปถึงชมรมเชลซีแฟนคลับไทยแลนด์
แล้วก็ร้านดีๆแบบนี้สำหรับร้าน Am in Bar รวมไปถึง iMusic Entertainment ที่ดูแลการจัดงานทั้งหมดภายในวันนี้ด้วย
ครับผม อย่างดีและสนุกสนานนะฮะเอาล่ะถึงเวลาที่เราสองคนจะเข้าไปปลดปล่อยแล้วนะครับ
ไปสนุกแล้ว
กับ Yesterday แล้วก็ฟิล์มบงกฎนะฮะวันนี้เราทั้งสองคนครับผมเลิฟดนัยพัฒน์พิบูลสงครามครับ
และดิฉันทิพย์ศศิมาเวชสดรกุลค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับไปสนุกกัน